ทุกๆคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเก็บอาหารบางชิ้นแล้วราคาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากหรือลดลงมากกว่าครึ่งเนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกว่าออร่าของอาหารทั้งหมดเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับออร่าแรกเลยนะครับออร่าที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือ Shadow นะครับเห็นไหมครับมีออร่าม่วงๆออกมาความสามารถของออร่านี้คือมันจะคูณราคาอาหารสี่เท่านะครับราคาปกติของกล้วยอยู่สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่คูณสี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมควรระวังด้วยนะครับเวลาเก็บเนี่ยดู stamina ของตัวเองว่า stamina ของตัวเองเต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากเราเก็บ Shadow ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่ในช่องเก็บของของเราเวลาเราวิ่งเนี่ย stamina จะ regen ช้าเป็นอย่างมากเลยนะครับโอเคต่อไปนั่นก็คือ Rainbow นะครับนี่เลย Rainbow ความสามารถของมันเลยก็คือคูณราคาอาหารเราสามเท่านะครับนี่ขนมปังราคาแปดร้อยสิบเก้านะครับราคารวมแล้วราคาดั้งเดิมของขนมปังคือหนึ่งร้อยสิบสามนะครับแล้วก็คิดง่ายๆนะครับผมขนาดอาหารคือ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เอาหนึ่งร้อยสิบสามคูณ สองจุดสี่หนึ่ง แล้วก็คูณด้วยสามนะครับก็ออกมาเป็นราคาแปดร้อยสิบเก้านะครับอันนี้ราคาจะไม่ตรงสักเท่าไหร่นะถ้าใช้เครื่องคิดเลขนี่มันจะเป็นแปดร้อยสิบเจ็ดนะครับต่อไปเป็นออร่าอาหารที่ทุกคนเกลียดที่สุดนะครับนั่นก็คือออร่า Rotten นะครับอาหารเน่านั่นเองความสามารถของออร่านี้ไม่มีอะไรมากครับลดราคาอาหารครึ่งหนึ่งเช่น turkey เนี่ยปกติสามสิบแปดนะครับมันคูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ สามสิบแปด คูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็จะได้เป็น สิบเก้า นะครับต่อไปออร่าที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในเกมนะครับนั่นก็คือ Imaginary หรือออร่าโปร่งใสนะครับความสามารถออร่านี้ไม่มีอะไรมากเลยแค่ทำให้อาหารมันโปร่งใสไม่มีการคูณราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่จะทำให้ผู้ชมดูยากขึ้นเฉยๆว่าอาหารมันอยู่ไหนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมต่อไปเลยออร่าที่ถือว่าดีแบบปานกลางนะครับนั่นก็คือไอซ์นั่นเองออร่าแช่แข็งนะครับไอซ์นี่จะคูณราคาอาหารเรา หนึ่งจุดห้า นะครับปกติวัฟเฟิลราคา สามสิบห้า นะครับแล้วก็เอา สามสิบห้า คูณด้วยนี่ขนาดคือ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ six seven six seven <laughs> โอเคนะครับคูณ หนึ่งจุดหกเจ็ด แล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้า อีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั่นเป็น แปดสิบเจ็ดจุดหก ก็ปัดขึ้นเป็น แปดสิบแปด นะครับโอเคต่อไปเลยออร่าถัดไปนั่นก็คือ Heat นะครับความสามารถของมันคือคูณราคาอาหาร หนึ่งจุดหก นะครับ Cheap Soda ราคาปกติอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับก็เอา ห้าสิบห้า คูณ หนึ่งจุดหก เลยนะครับก็จะออกมาเป็น แปดสิบแปด นั่นเองโอเคนะครับหลังจาก Heat แล้วก็เป็น Electric นั่นเองความสามารถของ Electric นั้นมีคูณอาหาร หนึ่งจุดเก้า และถ้าเกิดเราถือนานเกิน ห้า วินะครับเราจะโดนช็อตทำความเสียหายส่วนหนึ่งนิดนึงใช่ครับวอฟเฟิลราคาปกติอยู่ที่ สามสิบห้า แล้วก็ออก สามสิบห้า คูณ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็จะได้เป็น สิบเจ็ด แล้วครับต่อไปก็เป็น Golden นะครับผมออร่าทองคำความสามารถไม่มีอะไรมาก คูณราคาอาหาร สอง เท่านะครับ กุ้งนี่ปกติราคา หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับผม แล้วก็เอา หนึ่งร้อยหกสิบหก คูณสอง ก็จะเป็น สามร้อยสามสิบสอง นะครับ ต่อไปเป็นออร่าเฉลิมฉลองนะครับ นี่เห็นไหมเฉลิมฉลองมีออร่าแบบนี้เลย ออร่าแบบ candy เขียวๆออกมา ความสามารถของออร่า Celebrate นี่หรือเฉลิมฉลองนี่ก็คือคูณราคาอาหาร สาม เท่า คูณเท่ากับไอ้อันนั้นเลยนะครับ คูณเท่ากับสายรุ้งเลย แต่ควรระวังอย่างนึงคือเวลาถือชิ้นใหญ่ๆเนี่ยแม่ออร่ามันจะบังจอนะครับ
โอ้ยออร่า celebrate แม่งบังเนี่ย
รังไข่นี่ ราคามันจะอยู่ประมาณสักรังไข่นี่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วยขนาดอาหารก็คือ สองจุดศูนย์สอง นะครับ แล้วคูณ สาม ออกมาจะเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดิ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย